อวกาศขอบเขตที่ยิ่งใหญ่ยากที่มนุษย์จะพิชิตได้ แต่ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ได้มีมนุษย์สองคนได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ เขาชื่อว่า Neil Armstrong และ Buzz Aldrin ในโครงการของอเมริกาที่ชื่อว่า Apollo สิบเอ็ด เขาได้นำพามนุษยชาติเข้าสู่ยุคสำรวจอวกาศ แล้วหลังจากนั้นในเวลาเพียงแค่ สาม ปี เราได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์มากถึง สิบสอง คน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มนุษย์สองคนสุดท้ายที่ได้เหยียบดวงจันทร์ เขาชื่อว่า Gene Cernan และ Harrison Schmitt แล้วมันก็เป็นที่น่าสงสัยว่าจากวันนั้นจนวันนี้มันได้ผ่านมาถึง ห้าสิบ ปีแล้ว ทำไมเราไม่เคยส่งมนุษย์ขึ้นไปดวงจันทร์อีก ก่อนจะตอบคำถามว่าทำไมเราไม่เคยส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์อีก เราต้องมารู้กันก่อนว่าเราส่งคนไปดวงจันทร์ตั้งแต่แรกเพื่ออะไร เพื่อการศึกษาและค้นหาคำตอบของจักรวาล เพื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ หรือจะเพราะว่าพวกมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็น ไม่มีที่สิ้นสุด หลายคนคงจะตอบแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ถูกนะครับ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็นไม่มีที่สิ้นสุด อยากหาคำตอบของจักรวาลที่มาที่ไปว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่คำตอบนี้ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดเสียทีเดียว เพราะว่ามนุษย์เรานอกจากสงสัยใคร่รู้แล้ว มนุษย์เรายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นคนอื่นเด่นกว่าตัวเองไม่ได้ เราต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นช่วงที่สงครามเย็นกำลังร้อนแรง มันเป็นการต่อสู้ระหว่างประเทศที่ปกครองด้วยระบบเสรีนิยม และประเทศที่ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ แน่นอนว่าผู้นำประเทศเสรีนิยมก็คือสหรัฐอเมริกา ส่วนผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์ก็คือสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย แล้วความร้อนแรงของสงครามก็แผ่กระจายไปทั่วโลก พวกเขาไม่ได้ต่อสู้แค่ในสนามรบเพื่อแย่งชิงพื้นที่อย่างเช่นในสงครามเวียดนามหรือสงครามเกาหลี แต่ก็ยังแข่งขันกันด้านเทคโนโลยีกันอย่างดุเดือด ประเทศไหนการปกครองแบบไหนมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่ากัน ถ้าประเทศไหนมีเทคโนโลยีที่สูงกว่า แปลว่าระบบการปกครองแบบนั้นสามารถนำพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้มากกว่านั่นเอง แน่นอนว่าการแข่งขันเพื่อพิชิตอวกาศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันทางเทคโนโลยีเช่นกัน ในวันที่ สี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหภาพโซเวียตได้ปล่อยดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลก โดยมันถือว่าเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลก มันชื่อว่า Sputnik วัน ทำให้โซเวียตได้เป็นชาติแรกที่สามารถพิชิตอวกาศได้ โซเวียตได้หนึ่งคะแนนนำอเมริกา โดยคำว่า Sputnik เนี่ยมันเป็นภาษารัสเซียแปลว่าดาวเทียม ดังนั้นคำว่า Sputnik วันเนี่ยก็แปลง่ายๆว่าดาวเทียมหนึ่งนั่นเองครับ มันเป็นดาวเทียมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบแปด เซนติเมตร หนัก แปดสิบสี่ กิโลกรัม มันได้โคจรรอบโลกทั้งหมด หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รอบ ใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนที่มันจะแบตหมดหล่นมายังโลก และถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศในที่สุด และในปีเดียวกันนั่นเอง โซเวียตก็ได้ส่งสิ่งมีชีวิตตัวแรกของโลกขึ้นไปสู่อวกาศ มันคือน้องหมาที่ชื่อว่าไรกาในโครงการที่ชื่อว่า Sputnik ทู และเหตุการณ์นี้เองก็ได้ทำให้อเมริกาแตกตื่นกันทั้งประเทศเลยทีเดียว โดยอาการแตกตื่นของอเมริกาเนี่ยภายหลังถูกเรียกว่า Sputnik Crisis หรือว่าวิกฤตการ Sputnik
The dramatic achievements in space which occurred in recent weeks should have made clear to us all, as did the Sputnik in nineteen fifty-seven, the impact of this adventure on the minds of men everywhere. Since early in my term, our efforts in space have been under review. Now it is time to take longer strides, time for a great new American enterprise, time for this nation to take a clearly leading role in space achievement.
จากการปราศัยของประธานาธิบดีจอห์นเอฟ Kenedy เมื่อกี้ เราก็คงพอวิเคราะห์ได้แล้วว่า เป้าหมายในการพิชิตดวงจันทร์ของประธานาธิบดีเนี่ยมันมีแรงผลักดันมาจากการตัดสินใจทางการเมืองล้วนๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเพียงเพราะว่าเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถก้าวหน้าและแซงโซเวียตได้เท่านั้นเอง
And they were far more sophisticated and supplied far more knowledge to the people of the world than those of the Soviet Union.
แล้วเหตุการณ์ Sputnik Crisis นี้เองก็ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่า หนึ่ง ปีหลังจาก Sputnik วันได้ปล่อยเนี่ย อเมริกาได้ก่อตั้งองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติขึ้นมาที่ชื่อว่า National Advisory Committee for Aeronautics หรือที่เราคุ้นชื่อกันว่า NASA นั่นก็แปลว่าเริ่มแรกที NASA ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการเอาชนะโซเวียตนั่นแหละครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันของสองมหาขั้วอำนาจของโลกที่จะพิชิตอวกาศให้ได้ โดยเราเรียกการแข่งขันนี้ว่า Space War แต่กว่าจะเริ่มได้เนี่ย อเมริกาก็ตามหลังโซเวียตอยู่หลายก้าวเหมือนกันนะครับ โดยในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โซเวียตก็ได้ส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปโคจรรอบโลกได้ ซึ่งนั่นก็คือนักบินอวกาศคนแรกของโลกที่ชื่อว่ายูริกาการิน เขาได้เดินทางไปสู่อวกาศด้วยยานที่ชื่อว่า Vostok วัน และเดินทางรอบโลกทั้งหมด หนึ่ง รอบ ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาที แล้วในหนึ่งเดือนถัดมาในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อเมริกาถึงได้เริ่มส่งชาวอเมริกันคนแรกขึ้นไปสู่อวกาศ โดยนักบินอวกาศคนนั้นชื่อว่าอลันเชพเพิร์ด เขาเดินทางด้วยยานอวกาศที่ชื่อว่า Mercury Redstone ทรี หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Freedom เซเว่น อเมริกาตามหลังอีกแล้วนะครับ
To be sure, we are behind.
And will be behind for some time. But we do not intend to stay behind, and in this decade we shall make up and move ahead.
แล้วก็ สอง ปีถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โซเวียตก็ได้ส่งผู้หญิงคนแรกขึ้นไปบนอวกาศ โดยเธอมีชื่อว่าวาลันตินา เทเรสโควา ในขณะที่อเมริกาไม่ได้สนใจส่งผู้หญิงขึ้นไปบนอวกาศ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หรือ ยี่สิบ ปีต่อมา อเมริกาถึงส่งผู้หญิงที่ชื่อว่าแซลลี่ไรท์ขึ้นไปบนอวกาศ ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงชาวอเมริกันคนแรกที่ได้เดินทางออกนอกโลก ทำไมอเมริกาไม่สนใจแข่งขันส่งผู้หญิงขึ้นไปบนอวกาศสู้กับโซเวียตล่ะ อาจจะเป็นเพราะยุคนั้นยังมีการกดขี่ทางเพศสูงหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะอเมริกาเขาไม่ได้มองว่าการแข่งขันส่งผู้หญิงขึ้นไปบนอวกาศนั้น ไม่ได้ทำให้อเมริกาดูก้าวหน้าหรือล้ำหน้ากว่าโซเวียตแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าอเมริกาจะทำอะไร มันต้องยิ่งใหญ่และเอาชนะโซเวียตให้ได้ เรื่องการส่งสาวๆขึ้นไปบนอวกาศนั้น จึงไม่ค่อยอยู่ในความสนใจสักเท่าไหร่นัก โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไม่กี่เดือนก่อนที่นาซาจะจัดตั้ง กองทัพอากาศสหรัฐได้เสนอโครงการอวกาศโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า เอ หนึ่งเก้า มันเป็นโครงการที่จะยิงนิวเคลียร์ใส่ดวงจันทร์ โดยกองทัพอากาศให้เหตุผลว่ามันจะเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ แรงระเบิด มันจะจ้าเห็นได้ทั่วโลก ทั่วทั้งโลกจะมองเห็นความยิ่งใหญ่ของอเมริกา ช่วงนั้นนิวเคลียร์ยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ ผมคิดว่าอเมริกาคงจะเห่อมาสักหน่อยนะครับ ให้ทหารเป็นผู้นำโครงการทางวิทยาศาสตร์ เขาก็คิดได้แต่แนวคิดแบบทหารนั่นแหละครับ ซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการลับ โดยใช้ชื่อปะหน้าว่าการศึกษาการบินบนดวงจันทร์ หรือ A Study of Lunar Research Flight และความจริงเกี่ยวกับโครงการนี้เพิ่งมาถูกเปิดเผยในปีคศสองพัน นี้เอง โดยนายลีโอนาร์ด ไลเฟิล หัวหน้าโครงการระเบิดดวงจันทร์ในสมัยนั้น มาเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โชคดีที่นาซาถูกก่อตั้งขึ้นมาไม่กี่เดือนหลังจากนั้น โครงการนี้จึงถูกยกเลิกไป แล้วนาซาก็ได้เสนอโครงการที่สมัยนั้นเรียกได้ว่าบ้ามากๆ และสามารถเอาชนะโซเวียตได้อย่างเด็ดขาด นั่นก็คือการส่งคนขึ้นไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์ ปักธงชาติสหรัฐไว้ และพาพวกเขากลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย และนี่ก็คือจุดกำเนิดของโครงการ Apollo อันโด่งดังนั่นเอง
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
และแน่นอนว่าการทำโครงการใหญ่ระดับนี้ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลมากๆ ซึ่งอเมริกาก็ไม่ได้แคร์ จะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ขอให้เราเอาชนะโซเวียตให้ได้
However, I think we're going to do it. And I think that, uh, we must pay what needs to be paid. I don't think we ought to waste any money, but I think we ought to do the job. And this will be done in the decade of the sixties. I therefore ask the Congress, above and beyond the increases I have earlier requested for space activities, to provide the funds which are needed to meet the following national goals.
ตอนนั้นรัฐบาลอเมริกาก็ได้มอบเงินให้กับองค์กรนาซาเป็นจำนวนถึง ยี่สิบแปด พันล้านดอลลาร์ เห็นเลขศูนย์เยอะจนปวดหัวครับ นอกจากจะต้องสูญเสียเงินเป็นปริมาณมหาศาลแล้ว โครงการนี้ก็ต้องแลกด้วยชีวิตของนักบินอวกาศหลายคนเช่นกัน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อเมริกาก็ได้ทำสำเร็จ เขาได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์จนได้ โดยมนุษย์สองคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ก็คือนาย Neil Armstrong และ Edwin Aldrin นั่นเอง โดยโครงการนี้มีชื่อว่า Apollo สิบเอ็ด หรือ Apollo สิบเอ็ด ที่เรารู้จักกันดี
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
จริงๆแล้วโซเวียตก็พยายามส่งคนไปดวงจันทร์ก่อนหน้า Apollo สิบเอ็ด อยู่นะครับ เช่นโครงการจรวด เอ็น วัน แต่มันก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีกจนโซเวียตต้องยกเลิกโครงการไป การแข่งขันจบแล้ว อเมริกาชนะแล้วที่ Apollo สิบเอ็ด คิดว่าอเมริกาจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ แม้เหล่านักวิทยาศาสตร์จะสนใจการศึกษาอวกาศต่อไป และยังคงส่งมนุษย์ขึ้นไปเก็บตัวอย่างบนดวงจันทร์อยู่เรื่อยๆ แต่สำหรับรัฐบาลอเมริกาแล้ว พวกเขาชนะแล้ว เขาจบเกมแล้วการสำรวจอวกาศจึงไม่ใช่สิ่งที่เขาสนใจอีกต่อไป และในช่วงเวลานั้นเอง สงครามเย็นก็กำลังคุกรุ่น ทั้งสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม รวมถึงปัญหาทางเศรษฐกิจที่เกิดจากสงคราม ทำให้อเมริกาคงไม่ค่อยอยากเอาเงินขึ้นไปละลายบนอวกาศสักเท่าไหร่ การเอาเงินมาอุดหนุนกิจกรรมต่างๆบนโลกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า การทุ่มงบประมาณเพื่อการสำรวจอวกาศที่ไม่มีประโยชน์ในการชนะสงคราม จึงเป็นสิ่งแรกๆที่ต้องถูกตัดออกไป นาซาจึงถูกตัดงบประมาณลงมาเรื่อยๆ จนตอนสุดท้ายโครงการ Apollo ต้องถูกยกเลิกและถูกตัดจบที่ Apollo สิบเจ็ด หรือ Apollo สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมนุษย์สองคนสุดท้ายที่ได้ไปเหยียบบนดวงจันทร์เขาชื่อว่า ยูจีน เซอร์นาน และฮาริสัน ชมิด รวมแล้วอเมริกาได้ส่งคนขึ้นไปดวงจันทร์ทั้งหมด สิบสอง คน และนอกจากนี้การสำรวจดวงจันทร์ก็ถูกเปลี่ยนจากการใช้มนุษย์เป็นหุ่นยนต์ ดาวเทียม หรือยานสำรวจที่เรียกว่าโพรบแทน มันทั้งประหยัดกว่า ปลอดภัยกว่า แถมทำงานสำรวจได้ดีกว่าอีกด้วย พวกเราจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์อีก แต่ต่อมาก็มีชาติอื่นๆที่สนใจไปสำรวจดวงจันทร์เช่นกัน เช่น โครงการอวกาศร่วมยุโรปหรือ อี ซ่า โครงการอวกาศอินเดียหรือ ไอ เอส อาร์ โอ และโครงการอวกาศญี่ปุ่นหรือ แจ็กซ่า ถามว่าปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลหรือความรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์มากแค่ไหน เรื่องนี้ผมขออ้างอิงคำพูดจากคุณลอยจากช่องลอยอะคาเดมี่นะครับ เขาเคยเป็นวิศวกรที่ทำงานที่อเมริกาและผ่านงานด้านนี้มา เขาได้บอกว่าตอนนี้ข้อมูลที่อเมริกามีสามารถสร้างพื้นผิวดวงจันทร์ได้ในรูปแบบ วี อาร์ ทั่วทั้งดาวเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนี้การสำรวจดวงจันทร์จึงไม่ค่อยฮอตฮิตเหมือนช่วงยุค แปดสิบ อีกต่อไป ตอนนี้เขามุ่งความสนใจไปที่ดาวอังคารเสียมากกว่า สรุปในเรื่องนี้ก็คือ ในตอนแรกการสำรวจดวงจันทร์นั้น เริ่มต้นมาจากการแข่งขันทางด้านการเมือง แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นการสำรวจอวกาศเพื่อทางวิทยาศาสตร์ แต่ปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลทางดวงจันทร์ที่มากเพียงพอแล้ว จนประเทศยักษ์ใหญ่ไม่ค่อยสนใจในการสำรวจดวงจันทร์แล้วเท่าไหร่นัก แต่จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ยังมีประเทศมือใหม่ที่ยังสนใจสำรวจดวงจันทร์อยู่นะครับ เช่นในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็มียานสำรวจอวกาศของจีน อินเดีย และอิสราเอลขึ้นไปสำรวจอยู่เรื่อยๆ โดยครั้งล่าสุดคือเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ยานอวกาศชางฟ้ายของจีน ก็ได้ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ และได้เก็บตัวอย่างหินดวงจันทร์มาฝากเรายังโลก ซึ่งมันถือว่าเป็นหินดวงจันทร์กองแรกที่ถูกนำมายังโลกในรอบ สี่สิบ ปีเลยทีเดียว แล้วเรื่องนี้สำนักข่าว ซี เอ เอ็น ของสิงคโปร์ก็ได้บอกว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของโครงการนี้ก็คือ การต้องการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีของชาวจีนล้วนๆ แต่จีนก็บอกว่าการเก็บหินดวงจันทร์ครั้งนี้ต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะเขาได้ไปเก็บตัวอย่างจากส่วนที่ไม่เคยมีใครเก็บมาก่อน และชาวจีนก็พร้อมที่จะแบ่งปันหินดวงจันทร์นี้ให้กับองค์กรวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ซึ่งมันจะทำให้เรารู้จักส่วนประกอบของดวงจันทร์มากขึ้นไปอีก จริงๆ แล้วในปัจจุบันนี้เอง องค์การนาซาก็ได้ให้ความสนใจในดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยโครงการนี้เรียกว่าโครงการ Artemis ซึ่งเป็นชื่อของน้องสาวฝาแฝดของเทพ Apollo โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือการศึกษาการสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์ โดยจุดประสงค์ระยะยาวของโครงการ Artemis นี้ก็คือ การทำต้นแบบการสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารนั่นเองครับ ฟังดูแล้วโครงการ Artemis นี้ก็น่าสนใจจริงๆนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้เพิ่มเติม ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไป เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และก็ท้ายสุดอย่าลืมช่างสงสัยไว้นะครับ สวัสดีครับ